ก็ขอถวายความเคารพพระนักศึกษาในโครงการเปิดสอนหลักสูตรปปสทุกๆรูปนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาในช่องของมหากอล์ฟ Channel ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาในMicrosoft Office Microsoft Office ก็จะประกอบด้วยประมาณ 3-4 โปรแกรมที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือ Word PowerPoint แล้วก็ Excel วิธีการเปลี่ยนเนี่ยคือเปลี่ยนในโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งก็ได้นะครับวันนี้จะสาธิตการเข้าไปเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย หรือจะเปลี่ยนจากภาษาไทยกลับมาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ด้วยการเข้าไปที่โปรแกรมใดก็ได้ที่เป็น Microsoft Office นะครับวันนี้เราจะเข้าจากโปรแกรม PowerPoint นะครับเราก็เข้าไปเลย นี่พอเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกรูปหรือทุกท่านเนี่ยสังเกตที่ด้านล่างซ้ายสุด ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า option นะเข้าไปที่ option เสร็จแล้วคำว่าภาษาในภาษาอังกฤษก็คือ language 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 อันนี้นะ language L A N G U A G E แล้วสังเกตในช่องของภาษาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีภาษาอยู่ 3 อัน ให้เรานึกถึงเสมอว่าถ้าภาษาไหนที่อยู่ด้านบนสุด ตัวโปรแกรมก็จะเปลี่ยนเป็นภาษานั้น ในตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เพียงแค่คลิกที่คำว่าไทยตรงนี้ซึ่งอยู่หมายเลข 2 แล้วก็กดที่คำว่า move up move up คือการยกขึ้นไปด้านบนพอ move up เสร็จแล้วหมายเลขหนึ่งตอนนี้กลายเป็นภาษาไทยแล้ว ลองกดโอเคดูครับปึ๊บตัวโปรแกรมก็แจ้งว่า please restart Office so that your language change can take effect หมายถึงว่าเราจะต้อง restart ตัวโปรแกรม 1 ครั้งเพื่อให้เอฟเฟกของการเปลี่ยนภาษาทำงานนะครับลองกดโอเคแล้วก็ปิดไปเลย แล้วก็ลองเปิดอีกครั้งหนึ่งโปรแกรมไหนก็ได้นะครับลองเปิด Word ดูปุ๊บขึ้นมาสังเกตว่าตัวเมนูจะกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายไหมครับแค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้ว แต่ทางกลับกันถ้าเราอยากจะกลับไปเป็นภาษาอังกฤษนะอยากจะ go inter ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ก็ได้ตรงนี้ไฟล์ตรงนี้ หรือจะปิดเปิดโปรแกรมใหม่เลยก็ได้นะครับนะเพื่อความง่าย ปิดเปิดมาใหม่ก็จะเจอคำว่าตัวเลือกนะจะคลิกเลือกเหมือนกับตอนที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เราจะเปลี่ยนง่ายหน่อยนะครับ เราจะเห็นคำว่าภาษาแล้วก็คลิกเลือกที่ภาษาอังกฤษนะครับ ให้ขึ้นไปนะย้ายขึ้นไปด้านบน กดตกลงนะครับ โปรดเริ่มออฟฟิศใหม่เพื่อทำให้การเปลี่ยนแปลงภาษาของคุณมีผลเพียงเท่านี้ตัวเมนูของเราก็จะเปลี่ยนภาษาไปตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ง่ายไหมโอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปได้มีขึ้นมาอีกนะครับ วันนี้ก็ขอถวายความเคารพทุกรูปนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ